พี่น้องมาเก็บ ผักหวานนำกันค่ะ เป็นผักหวาน ผักหวานหลายอยู่เด้ค่ะปุ่นหลายอยู่เด้ มื้อนี้สิได้จะแกงใหญ่เติบอยู่ค่ะมื้อนี้ หลายต้นเด้ หลายต้น ค่ะหลายต้นอยู่พี่ข้างๆ โอ้โหเต็มเลยค่ะต้นนี้เต็มเลยต้นนี้เต็มเลยต้นนี้เต็มเลยนะคะ ผักหวานสวนยายรุ่น อันนี้งามมากงามมาก ค่ะพี่น้องปุ่น หลายเด้อค่ะมื้อนี้หลายเด้อมื้อนี้จะแกงผักหวานสดน้ำค่ะ แกงผักหวานสดน้ำ เอามาเก็บกันค่ะพี่น้องวันนี้มาเก็บกันมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเก็บผักหวานนำกัน ผักหวานก็ให้คุณค่าทางอาหารมากมายเหมือนกันล่ะนะคะ เก็บผักหวานเก็บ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  ตาหอยศอกค่ะพี่น้องเขาเอิ้นว่าตาหอยศอกนี่นี่ <laughs> เขาเรียกตาหอยศอก มาค่ะพี่น้องผู้ใดบ่มีเวียกมาเก็บ มาเก็บไปแกง ซ่อนหลายค่ะพี่น้องจ๋ากำลังงามเด้ ผักหวานกำลังงาม มาพี่น้องมาเก็บน้ำกันมา <laughs> เก็บด้วยกันมาเก็บด้วยกันนี่ ค่ะ เก็บผักหวาน นี่ค่ะงาม